ถือกินอย่างน้อครับนี่ หายังโบวี่หายังน้อ หายังน้อนะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังพี่ดาวเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับผมมาอยู่กับสาวสวยพังโบวีครับผมพี่น้อง กะ ควรตาลเก่าออกมาเลี้ยงครับผมมื้อนี้ ควรโจกับพานมาพอดีครับผม กะ มากินผือครับพี่น้อง เอาสาวโบวีมากินผือครับ เลี้ยงตามธรรมชาติเนาะครับผม นี่ก็เป็นผือพึ่งปงไหมครับผม ผือพึ่งงอกครับพี่น้อง ก็อยู่บริเวณ สุ่มท่าทรายนี่แหละครับผม นี่กวนโจก็ ออกมาจากบ้านเนาะครับกับพานมากกับมาเห็น กวนตาลกับผมเพิ่นก็มาเลี้ยงอยู่ ก็เลยเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณเพิ่นขุดครับผมขุดทรายครับพี่น้อง แต่เพิ่นก็ขุดพระท่านฮอดครับ ขุดเป็นบ่อทรายเพิ่นครับ ดูครับสาวโบวี กินย่างอร่อยอร่อยเลยครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆครับผมบรรยากาศเย็นๆครับพี่น้อง นี่ก็เป็น กวนตานเฮาครับผมนั่งหลบแดดอยู่พี่ครับพี่น้อง พาสาวโบวีมาเลี้ยง บ่ฮ้อนแดดบ่น้อครับ
บังห่มอยู่ครับ
โอ้
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับผมโอ้ครับผมสวัสดีครับ มาเลี้ยงดุนแล้วบ่
ผู้ไปได้ชั่วโมงนึงแหละครับ
อ๋อ มา ไอ้ ก่อนเที่ยงพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
เอามาเลี้ยง ครับ นี่ก็มานอนเฝ้าครับผมนั่งเฝ้าพี่น้อง นั่งเลี้ยงครับ อยู่นี่บ่มีหม่องลามครับผมนี่ บริเวณนี่ บ่มีหม่องผูกครับพี่น้องต้องมานั่งเฝ้าครับนั่งเฝ้าเลี้ยงครับผม เดี๋ยวกสิพาพี่ดาวมากินครับผมเพราะว่าเห็นหม่องแล้วครับผมเดี๋ยวกสิพาพี่ดาวมากินคือกันครับผม จากมือก่อน แซ่บบ่โบวี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงก่อน หญ้าคาปากอยู่ครับผมเสียงบ่ทันมี เอาจ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนเร็ว ย่ำอยู่ ไปซ้ายเดิน ไปใส่เนาะ ย่างมายัง มากินหญ้าพี่ นี่ครับนี่ก็เป็น ต้นน้ำครับผม ต้นไม้ยะลาบครับพี่น้องนี่ก็สร้างกินคือกันครับผม ยำหญ้าบ่มีเสียงเลยครับ สงสัยแสบหลายครับผม พามาปล่อยเลี้ยงครับกวนตาลพามาเลี้ยงครับพี่น้อง ปล่อยให้กิน อาหารตามธรรมชาติเนี่ยครับ เปลี่ยนอาหารเนาะครับผม เฮ็ดหยังน้อนั่น เบิ่งครับเบิ่งสาวโบบี้เพิ่นเฮ็ดหยังครับผมนั่น สงสัย ดินหอมครับผม ถ้าสร้างที่ท้ายท้องนี่ก็เพิ่นสิกินดินได้ครับผม ดูครับเสียงเล่าเป็นตาแซ่บหลายครับ เห็นหม่องเลี้ยงแล้วครับผมเดี๋ยวมื้อหลังสิพาพี่ดาวมากินคือกันครับผม พาพี่ดาวมา กินกับ เพื่อนๆครับ พามาเลี้ยงครับพี่น้อง พามาปล่อยเลี้ยง ก่อนลงอาบน้ำครับผม นี่ก็บ่หลายดอกครับผมพื้นนี่ก็ ห่างๆครับผม แต่กินดีครับเพราะว่าบ่อื่นครับผม เพราะว่าบ่ทันมีสร้างมา ไอ้ ขี่ใส่เหี่ยวใส่เนาะครับผมภาษาชาวบ้านเฮาก็ได้ เพราะว่าถ้าบ่ทันมีสร้างมา เกี่ยวอื่นมากินก่อนก็สิบ่ทันอื่นครับผม ถ้ามีผูกดนๆหลายมื้อก็สิอื่นแน่ก็บ่ค่อยกินครับผม อันนี้ก็บ่มีน้ำดอกครับนี่กินดีหลายครับผม เพราะว่าเป็นพื้นแห้งครับผม บรรยากาศดีๆครับพี่น้อง วันนี้ก็ เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับผม กะ เพิ่นว่าสิเป็นพายุเข้ามื้อนี้ครับผม กับภาวนาให้ฝนตกเนาะครับผม เพื่อให้ มีน้ำมีหยังได้หว่านปุ๋ยครับผมในไร่ในนาครับ เฮ็ดหยังเนาะสาวโบวีนี่ คือได้เตะดิน เดี๋ยวมึงใกล้ๆครับเพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นหาอิหยังครับนี่ เมืองครับผม น่าจิหาหัวบัวครับผมคิดว่า เตะมึงหาหัวบัวเพราะว่าได้กินเนาะครับ เมื่อก่อนแต่ก่อนนะครับ น้ำก็เต็มนี่เลยแหละครับผมพี่น้อง น้ำไหลอยู่ครับนี่ แต่นี่แรงแห้งครับผม แรงไหลครับผม จาก หนองที่เคยมีน้ำกับบ่มีน้ำแล้วครับผม เมื่อก่อนเคยอุดมสมบูรณ์ครับผมแถวนี้ น้ำเต็มหนองครับ ปูมีปลาครับผม ถึกกินอีกแล้วครับผม ใส่ตีนเตะอีกแล้วครับผมเตะดินขวดหาอย่างน้อนี่ สาวบูวี ดูครับกับโค่นครับผม เล่นตมเล่นโค่นไข่ร้อนครับผม คนตาลเดียวไปเล่นตมครับให้ไข่ร้อน ตมสี ไอ้ ไข่ร้อนได้กว่าเล่นน้ำครับผมเพราะว่า ตมนี่สิเล่นเพราะว่าสิเปียก โตอยู่ตลอดครับ ตม น้ำแป๊บเดียวก็แห้งครับผม บ่คือโคลนครับผม กินแล้วก็ย่างดมไปเรื่อยจั่งซี้ล่ะครับผมตามธรรมชาติของเพิ่น ถ้าบ่ผูกไว้ก็สิเดินไปเรื่อยจั่งซี้ล่ะครับผม ไปใส่น้อสาวโบวี บ่ฮู้ยืนเด้อครับผม ย่างไปเรื่อยครับผม กินหม่องนั้นหม่องนี้เนี่ย ย่างไปเรื่อยครับผม คือพังพี่ดาวแล้วครับผม ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับผม ที่เข้ามารับชมครับผม ฝากเข้าไปกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังพี่ดาวนำแน่เด้อครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่รับชมครับ